กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกันนะครับช่วงแรงๆนะครับตอนนี้กับเวลาประมาณ6 โมงแลงกว่าๆนะครับ ก็ถือว่ายังบ่ดึกนะครับแต่ว่า ทางอีสานนะครับเป็นบรรยากาศปลายฝนต้นหนาวนะครับก็คือ6 โมงนี่จะค่ำแล้วนะครับ FC จะมืดแล้วนะครับ6 โมงกว่าๆนะครับจะมืดแล้วนะครับ ครับมาในคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับคือเก่าเหมือนเดิม นะครับแอดวิไลนะครับมีตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดล่างของแม่นิดกทมนะครับหลังจากเข้า ได้ปล่อยชุดดับล่างของแม่นิดไปแล้วนะครับ มือนี้แอดวิไลนะครับมีชุดเลขเกิดนะครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับคุณแม่นิดกทมนะครับ ที่อนุเคราะห์ตัวเลขแนวทางนะครับมาให้แอดวิไล ได้นำเสนอให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณ แม่นิดอีกครั้งหนึ่งเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เอาครับงวดที่ผ่านมานะครับแนวทางนะครับ16 พฤศจิกายน ชุดล่างแม่นิดก็ถือว่าหลุดไปนะครับแต่งวดถัดไปคือ1 พฤศจิกายนนะครับ แม่นมากนะครับ มา 32 ตรงๆนะครับงวดที่ผ่านมา 38 นะครับ ถือว่าหลุดแต่ว่างวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนั้นแตก 32 ตรงๆเอาครับงวดนี้นะครับ1 ธันวาคมครับ 2567 เข้ามาเบิง ชุดล่างของแม่นิดนะครับจะเดินต่อบอนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่นะครับที่เขามาเบิงมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามให้กำลังใจนะครับทั้งแม่นิด แล้วก็ทั้งแอดวิไลน้ำนะครับจะได้มีกำลังแรงใจ นะครับ คำนวณตัวเลขนะครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่กันนะครับสำหรับแม่นิดกทมนะครับให้กำลังแรงใจกันไปนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับปะปนกันไปเป็นเรื่องของธรรมดานะครับ คือแอดวิไลได้บอกอยู่ตลอดนะครับคุณพ่อคุณแม่เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ นักคำนวณนะครับทุกสำนัก บ่ว่าจะเป็นอาจารย์หลวงปู่หลวงตาทุกสำนัก นะครับเพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมา ล้วนแล้วแต่อยากให้ FC คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีลาภกันสู้ขู่สู้คนนะครับนี่คือความตั้งใจของนักคำนวณเพิ่นนะครับเฮาก็บ่ว่ากันถ้าหลุด เฮาก็ให้กำลังใจกัน ถ้าเดินต่อเฮาก็ดีใจนำนะครับเฮาบ่ว่ากันนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับให้กำลังแรงใจกันเฮาแสดงความคิดเห็นเรื่องตัวเลขแนวทางใดนะครับแสดงความคิดเห็นมานะครับเฮาบ่ว่ากันแต่ว่าการเหยียดการเบียดการสีกันนะครับแอดวิไลกะบ่อยากให้เกิดขึ้นทางช่องเฮานะครับเพราะว่า คนเฮานะครับมันก็ยุค ดิจิตอลยุคโซเชียลแล้วนะครับเฮาเอาพอประมาณนะครับล้วนแล้วแต่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันแล้วนะครับเฮาบ่สมควรสิคอมเมนต์เบียดเสียดผู้อื่นนะครับเอาให้พอประมาณนะครับแสดงความคิดเห็นเรื่องของตัวเลขแนวทางได้นะครับแล้วก็ FC ท่านใด ที่มีแนวทางเด็ดๆนะครับอยากเอามาฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องกะติดต่อแอดวิไลมาได้เบอร์โทรที่ขึ้นให้ต้นคลิปนะครับ โทรมาได้นะครับ หาลังเทียลังที่กะแอดวิไลติดธุระอาจจะบ่ได้รับโทรศัพท์ ก็ขอออกตัวไว้บางเทียบางที่นะครับแต่ว่าแอดวิไลรับตลอดถ้าโทรมานะครับ นี่คือการยืนยันในการทำงานของแอดวิไลนะครับเฮาเอาความซื่อสัตย์เอาความซื่อตรงนะครับวัดใจกันดีกว่านะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดา เอาครับคุณพ่อคุณแม่นะครับคงจะเตรียมสมุดปากกาไว้แล้วสำหรับคนที่แคปหน้าจอไม่เป็นแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางครับ ครับนี่คือตัวเลขแนวทางนะครับงวดวันที่1นะครับงวดที่ผ่านมา16พฤศจิกายนหลุดนะครับ งวดที่1พฤศจิกายนนะครับเข้า32ตรงๆหลัก10นะครับ มาที่3หลักหน่วยมาที่2นะครับเป็นเหตุให้แตก32ตรงๆนะครับนี่คืองวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับงวดวันที่16ก็ถือว่าหลุดไปนะครับเอามาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน ครับงวดนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่เขียนตามกันเลยนะครับ งวดนี้นะครับใส่เวลาบอโดนนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอามาเบิ่งนะครับเลขวิ่งกัน งวดนี้นะครับ1ธันวาคมนะครับ2567แม่นิดวิ่งมาที่ 0เม็ดเดียวนะครับ0เม็ดเดียวนะครับ มาเบิ่งชุดจับคู่กันนะครับคุณพ่อคุณแม่ ชุดจับคู่นะครับ คู่แรกครับ1 2คู่ที่2ครับ1 0คู่ที่3ครับ1 6คู่ต่อไปครับ0 0คู่ต่อไปครับ เขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่2 0เขียนตามเลยครับสำหรับคนแคปหน้าจอไม่เป็นนะครับต่อไปครับ06ตัวอันตรายนะครับ06 <laughs> ตัวอันตรายของปีเลยนะครับต่อไปครับ82ครับ82เด้อคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยต่อไปครับ80ครับ80นะครับ คู่ต่อไปครับ 8 6 คู่ต่อไปครับ 9 0 คู่ต่อไปครับ คู่ต่อไปคือ 1 9 นะครับคู่สุดท้ายนะครับ 19 มี 11 ชุดนะครับมี 11 ชุดนะครับ ทั้งเบิดทั้งมวลนะครับเป็นชุดเต็ม นะครับ แม่นิดปล่อยมาเป็นชุดเต็มก่อน เลขวิ่งนะครับวิ่ง0เม็ดเดียวนะครับแนวทาง ล่างอย่างเดียวนะครับ แนวทางเป็นล่างเด้อคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี มื้อนี้นะครับช่วงแรกของวันที่ 21 นะครับ ลงให้วันที่ 21 นะครับ เขียนเป็นหลักฐานไว้นะครับ ลงให้ วันที่ 21 นะครับมื้อนี้วันที่ 21 พย.พฤศจิกายน 67 นะครับ นี่คือมือลงแนวทางให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน ครับแคปหน้าจอ เดี๋ยวแอดวิไลขออธิบายนะครับวิ่ง0เม็ดเดียวล่างอย่างเดียว นะครับจะมีเลขตัวหนึ่งที่ไปชนกับเลขดับนะครับ เพราะว่าแอดวิไลปล่อยเลขดับไปแล้วของแม่นิดกทม.จะมี10นะครับที่ไปชนกับเลขดับ นะครับมี10บาง FC บางท่านสิว่าเอ้า เลขดับล่างแม่นิดปล่อยไปแล้วทำไมมี10ชุดเลขเกิดทำไมมี10นะครับ ก็คือได้พูดคุยกับแม่นิดแล้วว่าดับชนเด่น ก็คือ10นะครับดับชนเด่น คือ10นะครับให้ FC เข้าใจคือไม่สามารถที่จะตัดออกได้นะครับดับชนเด่นนี่ก็คือต้องยั่งคงไว้ในชุดเลขเกิดเอาง่ายๆ FC คุณพ่อคุณแม่คือสิเข้าใจ ดับชนเด่นเราต้องเลือกเด่นไว้ก่อนนะครับ คือต้อง10นี่ต้องยั่งคงไว้นะครับ ยังคงไว้นะครับสำหรับ10นะครับ จะมีในชุดเลขดับ นี่คืออธิบาย ไว้ก่อนนะครับ FC เดี๋ยวจะ FC ก็จะคอมเมนต์มาอีกนะครับเอาเลขดับ10แม่นิดทำไมในชุดเลขเกิดมี10นะครับก็คือดับชนเด่น ต้องยั่งคงไว้คือเก่าเหมือนเดิมนี่คืออธิบายให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจนะครับล่างอย่างเดียวแม่นิดกทม.เอาครับสำหรับแรกนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับจะได้กันให้คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกท่านนะครับกินข้าวแลงแสบนอนหลับฝันดีนะครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชค โทษหายยามาพ่าน อยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ